เกมเบราว์เซอร์นะครับหมายถึงวิดีโอเกมที่เล่นได้โดยตรงผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์เลย โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเสริมใดๆ เมื่อการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเริ่มแพร่หลายนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถจะเล่นเกมบนเว็บไซต์ได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับเกมเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็ได้กลายมาเป็นกระแสไวรัลและแม้แต่ค่ายเกมใหญ่บางแห่งนะครับเขาก็ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เช่นนี้ด้วยครับ ในช่วงที่ Flash กำลังเป็นที่นิยมนะครับมันก็เริ่มเผยให้เห็นปัญหาต่างๆตามมามากมายขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับช่องโหว่จากการอัปเดตเนี่ยมันกลายมาเป็นช่องทางให้แฮกเกอร์ปล่อยมัลแวร์ได้แบบง่ายๆเลยครับ Flash เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เกมเหล่านี้เกิดและก็เติบโตขึ้นมาครับในขณะเดียวกันมันก็เป็นจุดอ่อนของวงการนี้เช่นเดียวกันครับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดของวงการนะครับมันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ เมื่อ Steve Jobs ซี อี โอ ของ Apple ในตอนนั้นนะครับประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าอุปกรณ์ iOS ทั้ง iPhone แล้วก็ iPad เนี่ยจะไม่รองรับ Flash นะครับฟังดูเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่เกมโปรดของพวกเราในอดีตเนี่ยมันเริ่มจะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบก็เท่านั้นเองครับผ่านเทคโนโลยีที่มันชื่อว่า HTML ห้า ครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่มันมีเกมคุณภาพดีออกมาให้เราเลือกเล่นกันมากมายบนหลากหลายแพลตฟอร์มมากๆนะครับแต่ว่ามีใครที่เคยคิดถึงเกมที่เราเนี่ยเคยเล่นกันผ่านเว็บเบราว์เซอร์กันบ้างไหมครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อย่าง Y แปด หรือว่า Facebook ก็ตามนะครับที่มันเคยโด่งดังมากๆในยุคสมัยหนึ่งครับผมเชื่อนะครับว่าคนที่เกิดทันในช่วงปลายยุค เก้าสิบ จนถึงช่วงต้นยุค สองพัน เนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับเกมเหล่านี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับในคาบคอมพิวเตอร์หรือว่าจะกลับมาบ้านก็ตามเนี่ยเราก็มักจะเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาและก็เข้าเว็บพวกนี้ไปเพื่อเล่นเกมกันเป็นกิจวัตรเลยครับซึ่งเกมแนวโซเชียลบน Facebook เองนะครับก็ต้องบอกว่ามีบทบาทสำคัญมากๆในการเชื่อมต่อผู้คนเข้าด้วยกันผ่านการเล่นเกมครับในเวลานั้นนะครับ Web Gaming ถือเป็นรูปแบบของเกมที่พัฒนาต่อยอดมาจากเกมในยุคของคอนโซลนะครับโดยที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาเป็นตัวผลักดันสำคัญครับทำให้เกมเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เปิดโอกาสให้ใครๆก็ตามสามารถจะเล่นเกมพวกนี้ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆเลยครับแต่ทีนี้เมื่อเข้าถึงปลายยุค สองพัน นะครับความนิยมในเกมเหล่านี้มันก็เริ่มจะลดลงและในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเกมเบราว์เซอร์หลายเกมนะครับก็เริ่มที่จะจางหายไปจากความทรงจำของเรากันหมดแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นกับ Web Gaming นะครับและเกมในรูปแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาบูมอีกครั้งไหมเดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับ เกมเบราว์เซอร์นะครับหมายถึงวิดีโอเกมที่เล่นได้โดยตรงผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์เลย โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเสริมใดๆ เกมเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเล่นได้ฟรีนะครับ และก็รองรับทั้งการเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นร่วมกับผู้อื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ใช้ Flash Java หรือว่า HTML5 ก็ล้วนจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เกมเบราว์เซอร์เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเกมในยุคแรกเนี่ยมักจะอยู่ในรูปแบบของข้อความนะครับหรือที่เรียกกันว่า text based นั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะเน้นการสื่อสารแล้วก็โต้ตอบระหว่างผู้เล่น ยกตัวอย่างเกมเกมหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Earth สองพันยี่สิบห้า ที่เปิดตัวออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เกมตัวนี้เนี่ยมีเฉพาะข้อความเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผู้เล่นสามารถจะโต้ตอบแล้วก็สร้างพันธมิตรร่วมกับผู้คนอื่นๆภายในเกมได้ครับในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เทคโนโลยีเว็บเนี่ยมันก็เริ่มพัฒนาขึ้น และก็เริ่มจะรองรับปลั๊กอินอย่างเช่นพวก Java JavaScript แล้วก็ Adobe Flash นะครับ มันก็เลยทำให้เกมบนเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมีภาพเคลื่อนไหวแล้วนะครับ และก็มีระบบตอบโต้ที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เว็บรวมเกมอย่างเช่น Yahoo Game หรือว่า Hot Java เนี่ยก็เริ่มมีเกมให้เล่นกันฟรีบนเว็บแล้วนะครับ และมันก็ดึงดูดผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีด้วยครับและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการแฟลชเกมเลยครับ เมื่อทางด้านของ Tom Faust นะครับ เขาได้เปิดตัว Pixel School บนเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Newgrounds ครับ เกมนี้เนี่ยมีเนื้อหาที่จริงจัง แฝงความรุนแรง แล้วก็สะท้อนปัญหาสังคมอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นสิ่งที่แทบไม่เคยปรากฏขึ้นมาในเกมแฟลชของนักพัฒนารายย่อยในยุคนั้นเลยครับช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไปจนถึงช่วงต้นยุค สองพัน นะครับ มันมีเกมแฟลชจำนวนมากที่ได้รับความนิยมผ่านการหยิบยกประเด็นจากโลกภายนอก เอามาเล่าในรูปแบบของวิดีโอเกมครับ ยกตัวอย่างเช่นเกมที่มีชื่อว่า McDonald's Video Game นะครับ ที่เขาจะเสียดสีธุรกิจอาหารจานด่วน และก็เกมอย่าง Darfur is Dying ครับ ที่เล่าเรื่องสงครามในซูดาน ซึ่งทั้งหมดนี้ครับ มันกลายเป็นตัวอย่างที่สะท้อนว่าเกมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีกราฟิกในระดับที่สูงก็ได้นะครับ แต่มันก็ยังสามารถจะช่วยกระตุ้นให้ผู้เล่นเนี่ยเขาตั้งคำถาม และก็รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ได้ด้วยครับ เมื่อการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเริ่มแพร่หลายนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถจะเล่นเกมบนเว็บไซต์ได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น เว็บไซต์อย่าง Kongregate Armor Games และก็ Newgrounds เนี่ยมันได้กลายมาเป็นแหล่งรวมเกมแฟลชที่สำคัญมากๆครับ ในขณะที่บริษัทอย่าง PopCap Games นะครับหรือว่า King เนี่ยเขาก็เริ่มพัฒนาเกมของตัวเองลงในแพลตฟอร์มเหล่านี้ครับส่วนทางด้านของ Facebook เองนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเข้ามามีบทบาทในตลาดเกมเบราว์เซอร์ด้วยการเปิดให้ผู้ใช้งานสามารถจะเล่นเกมภายในแพลตฟอร์มของพวกเขาได้เลยนะครับตอนนั้นถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับก็จะเป็นเกมอย่างพวก Farmville Pet Society นะครับหรือว่าอีกหลายๆเกมก็ตามที่มันกลายมาเป็นเกมยอดนิยมในเวลานั้นครับ การผสมผสานระหว่างเกมกับเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบนี้นะครับมันช่วยทำให้เกมเหล่านี้มันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับและก็มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นมากยิ่งขึ้นครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับเกมเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็ได้กลายมาเป็นกระแสไวรัลและแม้แต่ค่ายเกมใหญ่บางแห่งนะครับเขาก็ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เช่นนี้ด้วยครับยกตัวอย่างเช่น Humongous Entertainment ครับที่เขาสูญเสียจำนวนผู้เล่นเป็นอย่างมากให้กับเกม Flash ครับเกมเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะหารายได้จากการโฆษณาเป็นหลักนะครับรวมถึงก็จะมีระบบ In-App Purchase ด้วย ยกตัวอย่างเช่น Kongregate ครับที่เขาเคยทำรายได้จาก ไอ เอ พี ได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเลยทีเดียวครับสรุปแล้วนะครับ Flash เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เกมเหล่านี้เกิดและก็เติบโตขึ้นมาครับในขณะเดียวกันมันก็เป็นจุดอ่อนของวงการนี้เช่นเดียวกันครับ ในช่วงที่ Flash กำลังเป็นที่นิยมนะครับมันก็เริ่มเผยให้เห็นปัญหาต่างๆตามมามากมายขึ้นเรื่อยๆประเด็นแรกเลยนะครับมันก็คือเรื่องของเวอร์ชันครับที่มันไม่เหมือนกันในแต่ละเครื่องในตอนนั้น Adobe Flash Player เนี่ยมันยังไม่ได้มีระบบอัปเดตอัตโนมัติเหมือนในทุกวันนี้นะครับเครื่องของผู้ใช้งานแต่ละคนเขาจึงอาจจะมีเวอร์ชันที่มันแตกต่างกันครับบางเครื่องเป็นเวอร์ชันเก่าบางเครื่องเป็นเวอร์ชันใหม่กว่าซึ่งมันก็จะส่งผลต่อการแสดงผลของเว็บไซต์โดยตรงครับหลายๆเว็บที่ใช้ Flash ในการรันเกมนะครับเขาจึงต้องพึ่งพา Flash เวอร์ชันล่าสุดเพื่อให้ทุกอย่างมันสามารถจะแสดงผลออกมาได้อย่างถูกต้องพอผู้ใช้เข้าเว็บไซต์เวอร์ชันที่มันไม่ตรงกันแล้วนะครับตัวเว็บเองเนี่ยก็อาจจะแจ้งให้ไปติดตั้งหรือว่าอัปเดต Flash Player ด้วยตัวเองนะครับซึ่งขั้นตอนเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะในยุคสมัยเวลานั้นเองเนี่ยที่มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหน้าใหม่เป็นจำนวนมากมันก็เลยกลายมาเป็นอุปสรรคเป็นข้อจำกัดนะครับที่ทำให้หลายคนเขารู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยจะสะดวกสบายมากเท่าที่ควรครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับช่องโหว่จากการอัปเดตเนี่ยมันกลายมาเป็นช่องทางให้แฮกเกอร์ปล่อยมัลแวร์ได้แบบง่ายๆเลยครับโดยในปี สองพันเก้า ครับบริษัทที่มีชื่อว่า Symantec ได้รายงานว่า Flash เนี่ยเป็นช่องโหว่ที่โดนโจมตีมากเป็นอันดับสองของโลกครับและนอกจากปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยแล้ว Flash ก็ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของกินแบตเตอรี่และก็ใช้พลังงานมากนะครับแถมมันยังไม่เหมาะกับมือถือด้วยครับและทีนี้กระแสของพวกเกมบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับก็เริ่มที่จะชะลอตัวลงในช่วงต้นทศวรรษ สองพันสิบ ครับเนื่องด้วยการเติบโตของตลาดเกมมือถือโดยเฉพาะหลังจากการเปิดตัวของ Apple ในปี สองพันเจ็ด ครับที่มันทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มหันไปสนใจเกมผ่านสมาร์ทโฟนซึ่งมันสะดวกสบายแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากกว่าเดิมครับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดของวงการนะครับมันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ เมื่อ Steve Jobs ซี อี โอ ของ Apple ในตอนนั้นนะครับเขาได้ออกจดหมายเปิดผนึกที่มีชื่อว่า Thought on Flash ครับประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าอุปกรณ์ iOS ทั้ง iPhone แล้วก็ iPad เนี่ยจะไม่รองรับ Flash นะครับโดยให้เหตุผลในด้านของความปลอดภัยและก็ประสิทธิภาพครับการตัดสินใจในครั้งนี้มันทำให้นักพัฒนาเริ่มจะทยอยละทิ้ง Flash แล้วก็หันไปพัฒนาเกมในรูปแบบอื่นๆแทนนะครับอย่างเช่น HTML ห้า ครับหรือว่าบนแพลตฟอร์มมือถือ ในช่วงต้นยุค สองพันสิบ นะครับ ตลาดเกมมือถือเนี่ยมันจึงแซงหน้าเกมเว็บแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ และมันก็ยังครองโลกของเกม Casual Gaming มาจนถึงทุกวันนี้ด้วยครับ เพราะว่าหลายๆค่ายเกมนะครับเขาก็ได้ปรับตัวตามเทคโนโลยีนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น King นะครับที่เขาได้นำเอาเกมบนเว็บเบราว์เซอร์ของตัวเองไปพัฒนาเป็นเกมมือถือ ซึ่งก็คือเกม Candy Crush Saga นั่นเองครับ หนึ่งในเกมมือถือที่มันประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกในฝั่งของนักพัฒนา HTML ห้า นะครับเขาก็เข้ามาแทนที่ Flash อย่างสมบูรณ์แบบครับ ด้วยเครื่องมือที่มันใช้ง่ายกว่า เสถียรกว่า และก็ไม่ต้องพึ่งปลั๊กอินนะครับ การล่มสลายของ Web Gaming ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราฟังกันแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เกมมันไม่สนุก หรือว่าคนเนี่ยเขาเลิกเล่นเกมพวกนี้นะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีต่างหากครับที่มันถูกทำให้หายไปจากระบบนิเวศ ทั้งฝั่งของผู้ใช้และก็ฝั่งของนักพัฒนาเองครับ ฟังดูเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่เกมโปรดของพวกเราในอดีตเนี่ยมันเริ่มจะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบก็เท่านั้นเองครับ ผ่านเทคโนโลยีที่มันชื่อว่า HTML ห้า ครับ HTML ห้า นะครับเป็นเทคโนโลยีเว็บยุคใหม่ที่สามารถจะรองรับกราฟิกแอนิเมชันและก็การโต้ตอบโดยไม่ต้องพึ่งพาซอฟต์แวร์ภายนอกอย่างเช่น Flash นะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้เกมที่พัฒนาขึ้นมาจาก HTML ห้า มันสามารถจะเล่นได้ทั้งในเบราว์เซอร์แล้วก็ในแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างราบรื่นนะครับ ซึ่งจุดนี้เองครับมันคือจุดที่ทำให้เกมเบราว์เซอร์มันไม่ได้อยู่แค่บนเว็บเบราว์เซอร์อีกต่อไปครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับเกม HTML ห้า เนี่ยก็ได้เริ่มฝังตัวอยู่ในแพลตฟอร์มหลากหลายมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ Telegram Discord YouTube Facebook หรือแม้กระทั่งใน LinkedIn เองก็ตามนะครับ โดยเกมเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างประสบการณ์การเล่นที่มันไม่ต้องออกจากแอป แต่ว่ามันยังเริ่มพัฒนาโมเดลรายได้แบบจริงจังขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบโฆษณาหรือว่า In-App Purchase นะครับที่มันคล้ายคลึงกับเกมมือถือมากขึ้นเรื่อยๆครับ Telegram แล้วก็ Discord เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่มันชัดเจนของแพลตฟอร์มที่เขาให้ความสำคัญกับเกม HTML ห้า เลยนะครับในฐานะฟีเจอร์หลักด้วย พวกเขาพัฒนาเกมให้มันสามารถจะเล่นได้แบบเต็มจอ เชื่อมโยงกับโซเชียลภายในแอป และก็ยังมีลูกเล่นในด้านของเทคโนโลยีที่มันทันสมัยนะครับ อย่างเช่นการจับการเคลื่อนไหวแล้วก็เล่นร่วมกันแบบเรียลไทม์ครับด้วยความสามารถที่มันเข้าถึงง่ายพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็ฝังตัวได้ในหลากหลายสภาพแวดล้อมเนี่ย มันก็เลยทำให้ HTML ห้า Games อาจจะถือว่าเป็นการกลับมาของเกมบนเว็บเบราว์เซอร์ครับ ในบริบทที่มันทันสมัย แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้อยู่บนเว็บไซต์แบบเดิมก็ตาม แต่ว่าหัวใจสำคัญของเกมเบราว์เซอร์นะครับมันคือการเข้าถึงได้ง่ายเออมันต้องเล่นได้แบบทันทีนะครับและมันต้องเหมาะสำหรับการพักผ่อนในช่วงเวลาสั้นๆด้วยครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะยังคงอยู่แบบครบถ้วนในรูปแบบของเกมฝังตัวเหล่านี้ครับตลาดเกม HTML ห้า นะครับในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใหญ่เท่าตลาดเกมมือถือก็ตามแต่ก็มีการคาดการณ์ว่ามันจะเติบโตอย่างต่อเนื่องครับจากรายงานของ Google แล้วก็ Kantar ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคาดว่าเกม HTML ห้า ทั่วโลกมีมูลค่าตลาดประมาณที่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจะเติบโตแตะระดับ สามพัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบแปด ครับเพราะฉะนั้นจากทั้งหมดนี้ที่เราได้ฟังกันมานะครับการที่เราจะพูดถึงจุดสิ้นสุดของเกมเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ถูกต้องนักนะครับแต่ว่ามันกำลังอยู่ในช่วงวิวัฒนาการต่างหากครับเพื่อจะปรับตัวให้มันสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้ใช้และก็เทคโนโลยีในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นครับแล้วอะไรมันคือแรงผลักดันที่ทำให้เกมบนเว็บมันกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเหตุผลหลักๆอยู่สามประการด้วยกันครับหนึ่งคือในเรื่องของการเติบโตสองคือในเรื่องของการสร้างรายได้และก็สามคือเรื่องของเทคโนโลยีครับอย่างแรกนะครับในเรื่องของการเติบโตเนี่ยเกมบนเว็บนะครับให้ผู้เล่นเล่นได้ทันทีจากโฆษณาหรือว่าลิงก์ที่มันปรากฏโดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปผ่าน App Store นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันช่วยลดขั้นตอนแล้วก็เพิ่มโอกาสที่ผู้เล่นจะลองเล่นเกมนะครับนอกจากนี้แล้วมันก็ยังมีแนวโน้มว่าผู้เล่นบนเว็บเขาจะกลายมาเป็นผู้เล่นในแอปได้อีกในภายหลังด้วยครับยกตัวอย่างเช่น Easy Brain นะครับเขาใช้เว็บเกมเป็นจุดเริ่มต้นก่อนจะต่อยอดไปยังแอปพลิเคชันในมือถือครับแพลตฟอร์มใหญ่ๆอย่าง YouTube แล้วก็ Discord เนี่ยก็เริ่มเปิดให้เล่นเกมในตัวของพวกเขาเองนะครับซึ่งมันช่วยให้เกมเข้าถึงกลุ่มผู้ใช้เป็นจำนวนมากครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาระบบโฆษณาที่มันมีการแข่งขันสูงครับอย่างที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการสร้างรายได้ครับแต่เดิมแล้วเนี่ยเกมบนเว็บเขาหารายได้จากการโฆษณาเป็นหลักนะครับแต่ในปัจจุบันนี้มันรองรับการซื้อขายภายในเกมมากยิ่งขึ้นแล้วยกตัวอย่างเช่น Crazy Games ครับที่ร่วมมือกับทาง Xsolla เพื่อเปิดระบบการซื้อขายภายในเกมหรือว่าจะเป็นอย่าง Facebook Game ครับที่เขาเริ่มทดลอง ไอ เอ พี บน iOS ซึ่งมันเป็นสัญญาณว่าผู้พัฒนาเนี่ยเริ่มมองเห็นโอกาสในทางฝั่งของเว็บแล้วนะครับและก็เรื่องสุดท้ายในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับปัจจุบันเนี่ยการสร้างเกมมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆแล้วนะครับโดยเครื่องมืออย่าง Unity Phaser หรือว่า Play Canvas นะครับที่มันรองรับการพัฒนาโดยตรงบวกกับเทคโนโลยีอย่าง WebGL แล้วก็ WebGPU ที่มันทำให้เกม สาม ดี และก็เกมที่มันมีระบบซับซ้อนเนี่ยมันสามารถจะเล่นบนเว็บได้ดีกว่าเดิมครับ ที่สำคัญนะครับเกมในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันสามารถจะอัปเดตหรือว่าทดลองฟีเจอร์ใหม่ๆได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องรอการอนุมัติจาก App Store ครับท้ายที่สุดนี้นะครับ Web Gaming เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หายไปไหนนะครับเพียงแต่ว่ามันรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะกลับมาโดยที่พวกเราไม่รู้ตัวครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้มันก็กลับมาแล้วในรูปแบบใหม่นะครับพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นแพลตฟอร์มใหม่ๆและก็โอกาสที่มันกว้างมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมครับแต่คำถามที่สำคัญก็คือเกมเว็บบราว์เซอร์ที่มันกำลังจะมาถึงในยุคต่อไปเนี่ยมันจะเล่นสนุกและก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับที่พวกเราเคยเล่นกันในวัยเด็กหรือเปล่านั่นเองครับก็ถ้าหากว่าใครเคยมีประสบการณ์เล่นเกมเว็บพวกนี้นะครับแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างก็สามารถมาแชร์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและก่อนที่จากกันไปอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเกมหรือว่าเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ